สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะป้ากัญญาจะพามาทำครองแครงกะทิสดมะพร้าวอ่อนกันจ้า มาเลยนะคะกะทิหอมๆครองแครงหนึบๆนับๆนะคะ วันนี้ป้ากัญญาจะพาทำนะคะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆป้ากัญญาจะพามาขูดมะพร้าวกันเลยนะคะ อันนี้ป้ากัญญาซื้อมะพร้าวอ่อนมานะคะแล้วก็เอาน้ำเก็บไว้แล้วนะคะเพื่อน ส่วนที่เป็นเนื้อนะคะเพื่อนก็เอามาขูดนะคะ ให้เป็นเส้นๆนะคะ อันนี้ป้ากัญญาใช้เล็บแมวในการขูดนะคะ เพราะว่าเป็นเส้นสวยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เพราะว่าอันนี้ป้ากัญญาซื้อมาอันหนึ่งประมาณ ยี่สิบ บาทเองนะคะเพื่อน แต่ว่าเวลาขูดเส้นออกมาสวยนะคะ เนี่ยเราก็ขูดไปให้เป็นเส้นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเอาไปตัดแล้วนะคะเพื่อนป้ากัญญาใช้แบบเส้นแบบนี้เลยนะคะ มะพร้าวอ่อนที่ป้ากัญญาใช้วันนี้นะคะ จะใช้เฉพาะที่เป็นส่วนหัวของมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามะพร้าวซีกที่เป็นซีกข้างท้ายเนาะ มันจะแข็งนะคะ ป้ากัญญาจะไม่ใช้เนาะ เวลาขูดออกมา เวลาเราทานกับขนมมันก็ไม่ค่อยอร่อยนะคะ ในการทำครองแครงวันนี้นะคะ ป้ากัญญาก็จะใช้งาคั่วนะคะ โรยหน้าขนมด้วยนะคะ พอดีป้ากัญญามีแต่งาที่ยังไม่สุกนะคะเพื่อนๆซื้อแบบถุงมานะคะ เราก็ต้องเอามาคั่วให้สุกนะคะ ตอนนี้ป้ากัญญาก็คั่วด้วยไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆค่อยๆคั่วไป ใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่างาเขาสุกง่ายนะคะเพื่อน ในการคั่วงานะคะเพื่อนเราคั่วไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ เราจะสังเกตว่าถ้าเม็ดงาสุกแล้วนะคะ เม็ดงาเขาจะเริ่มกระเด็นขึ้นมาเห็นไหมคะเพื่อนๆ แสดงว่าตอนนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เรารีบปิดไฟเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะป้ากัญญาก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำน้ำสีเขียวจากใบเตยนะคะ ป้ากัญญาใช้ใบเตยประมาณสิบใบนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ แล้วก็เอามาใส่โถปั่นนะคะ ปั่นไปให้ละเอียดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราต้องการน้ำสีเขียวนะคะ ที่ออกมาจากใบเตยนะคะ แล้วก็เอามากรองด้วยกระชอนนะคะ พอเรากรองได้น้ำใบเตยเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเป็นกากใบเตยเราก็ทิ้งไปได้เลยค่ะเพราะว่าเราจะใช้แค่ส่วนที่เป็นน้ำสีเขียวของใบเตยนะคะ แล้วก็เอาไปต้มนะคะเพื่อนๆ ระหว่างที่เราเอาน้ำใบเตยนะคะ ไปตั้งไฟแล้วก็ต้มให้เดือดนะคะ ตอนนี้เราก็มาเตรียมแป้งมันสำปะหลังนะคะ ป้ากัญญาใช้แป้งมันสำปะหลังนะคะ ในการทำครองแครงนะคะ ป้ากัญญาใช้แป้งมันสำปะหลังนะคะ ถุงนี้ ครึ่งกิโลนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แบ่งเป็นสามส่วนนะคะ ให้เหลือไว้นิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าใช้สำหรับทำแป้งนวลนะคะ ในการกดเม็ดครองแครงในพิมพ์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เทแป้งรอไว้ในถาดเลยค่ะ แป้งส่วนแรกนะคะเพื่อน ป้ากัญญาจะทำเป็นสีเขียวแก่นะคะ โดยป้ากัญญาจะเติมสีเขียวแอปเปิ้ลนะคะเพื่อน ผสมลงไปน้ำใบเตยตอนเราต้มด้วยนะคะ เมื่อเราต้มจนเดือดแล้วนะคะเพื่อน เราก็เอามานวดกับแป้งมันสำปะหลังที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่อยๆนวดนะคะเพื่อน เพราะว่าน้ำต้มนะคะ จะมีความร้อนนะคะเพื่อน ถ้าใช้พายได้ก็ยิ่งดีนะคะ เมื่อแป้งเขาจับตัวเป็นก้อนแล้วนะคะ พอที่จะนวดได้นะคะเพื่อนๆ ก็เอามือนวดได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะป้ากัญญาก็เริ่มนวดแป้งนะคะ ถ้าเขามีความแฉะนะคะ เราก็สามารถใส่แป้งเพิ่มได้นะคะ แล้วก็นวดให้เข้ากันนะคะเพื่อนจนเป็นเนื้อเดียวกันนะ เราก็เอามาเก็บไว้ในชามก่อนนะคะ แล้วก็ปิดฝาหรือแรปไว้ก็ได้ค่ะ เพื่อไม่ให้อากาศเข้าค่ะ แป้งที่เป็นส่วนที่สองนะคะ ที่เราจะทำเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ เราก็เอาน้ำลงไปเจือจางนะคะ เวลาต้มนะคะ แล้วก็สีก็จะจางลงนะคะ แล้วก็เอามานวดแป้งเหมือนเดิมนะคะ เหมือนสีเขียวแก่ครั้งแรกนะคะ เมื่อนวดแป้งจนเนียนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เอามาเก็บไว้ในชามนะคะ แล้วก็แรปไว้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งแห้งและก็แข็งนะคะเพื่อน แป้งส่วนที่สามนะคะเพื่อนเราก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ กับแป้งส่วนที่หนึ่งที่สองนะคะ แต่ว่าเวลาต้มน้ำครั้งนี้นะคะ เราไม่ต้องผสมสีอะไรเลยนะคะเพื่อนเราใช้น้ำเปล่าได้เลยนะคะ ต่อไปเราก็มาเริ่มทำครองแครงกันเลยจ้า ป้ากัญญาเอาแป้งมาแผ่ก่อนนะคะเพื่อน แล้วก็เอามาตัดเป็นชิ้นให้เท่าๆกันนะคะ ขนาดของแป้งนะคะ อยู่ที่ความพอใจของเพื่อนๆเลยค่ะ จะใช้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ แต่สำหรับป้ากัญญานะ ทำชิ้นเล็กๆ จะดูน่ารักคิกขุอโนเนะมากกว่านะคะเพื่อนๆ ตัวครองแครงที่เราได้แล้วนะคะเพื่อนอย่าลืมใส่แป้งนวลด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวเขาติดกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนเราก็มาลวกตัวครองแครงกันเลยจ้า อย่าลืมนะคะ เตรียมน้ำเย็นนะคะสำหรับน็อกตัวครองแครงตอนที่เราลวกเสร็จแล้วนะคะเพื่อน เราเอาครองแครงมาลวกนะคะ จะสังเกตเห็นว่าตัวครองแครงถ้าเขาสุกนะคะ เขาจะลอยขึ้นมานะคะเพื่อน แล้วก็ต้มต่อสักประมาณสิบนาทีนะคะ ให้รู้ว่าครองแครงก็สุกดีนะคะเพื่อน แล้วก็เอาขึ้นมาน็อกในน้ำเย็นเลยจ้า หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆ เราก็มาเตรียมน้ำกะทิสำหรับกินกับครองแครงได้เลยจ้า ป้ากัญญาใช้น้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ ประมาณหนึ่งลูกนะคะ ประมาณสองร้อยห้าสิบซีซีนะคะ แล้วก็หัวกะทินะคะ ประมาณสองร้อยห้าสิบซีซีนะคะ คนให้น้ำมะพร้าวแล้วก็น้ำกะทิเข้ากันนะคะ แล้วก็เราก็เติมน้ำตาลทรายลงไปเลยจ้า ความหวานอยู่ที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ แล้วก็ตัดเกลือนิดหน่อยนะคะ ประมาณสามส่วนสี่ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อน คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เติมเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ ที่เราขูดไว้นะคะเพื่อน แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า แล้วเราก็จะได้รับประทานครองแครงที่อร่อยและก็เนื้อหนึบหนับน่ากินที่สุดในโลกเลยจ้า